สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ทุ่งบนเนาะ ทุ่งนาผมเอง ก็ กะว่าจะมา ล้างแค้นเมื่อคืน คือไม่ได้ปลาเลย เมื่อคืน พลาดกันอย่างใหญ่หลวง ไม่มีใครได้เลยได้แต่ปลาสะเด็ดตัวเล็กตัวน้อย วันนี้ผมก็เลยกะว่านอนอยู่บ้านเฉยๆมันก็ไม่มีอะไรเนาะ มาพร้อมกับเบ็ดยี่สิบคันยี่สิบหลัง มาปักแถวเนี้ย แถวทุ่งบนผมเนี่ย ปัก กลางวันนั่นเลย เดี๋ยวผมจะขุดเหยื่อแล้วเนาะ แล้วรอดูเนาะว่า มันจะกินหรือเปล่าเนาะ โอเค เจอครับ นี่แหละครับหมายที่เราจะใส่เบ็ดกันเนาะ เดี๋ยวผมจะลงไปใส่แล้วเมื่อกี้ขุดเหยื่อมาได้ประมาณสิบกว่าตัว น่าจะพออ่ะ ผมตัวใหญ่แต่ละตัวก็ใส่ได้ สี่ห้าคันนู้นแหละ เมื่อกี้ผมเห็นแมงอะไรบิน ไม่เป็นแมงทับเนาะ แมลงตับ โอ้ยใช่จริงๆด้วย ดูสิครับท่านผู้ชม สวยไหม เออไม่เห็นนานแล้วนะเนี่ย ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กอะ่ะ เออน่ารักนะช่าง ผมรู้ว่ามันสูญพันธุ์ไปจากหมู่บ้านผมละ สวยมากเลย ดูดิมันเลื่อมเลยอ่ะปล่อยมันอยู่ตามธรรมชาติเนาะ ไปไปกินต้นไม้ เฮ้ๆอยู่ตามยถากรรมของแกเนาะ ฉันจะไม่ทำร้ายแกก็แล้วกัน <laughs> ทุกคนต่างอยู่โอเค อันนี้ผมก็ทำการปักเบ็ด ติดเหยื่อไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับยี่สิบหลัง โอ้รอบเนี่ยไม่รอบอะครับเพราะว่าไปถึงตรงโน้นอะตรงที่กล้องโฟกัสอยู่เนี่ย คือผมไม่กล้าไปต่อ ตามไปเจอตัวอะไรไม่รู้คือคาดอยู่บนคันนา ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงเนาะเพราะว่าทุ่งบนเนี่ยขึ้นชื่อเกี่ยวกับ งูเห่า ผมก็ไม่กล้าไปต่อ ก็เหลือเบ็ดอยู่คันหนึ่งก็เอามาปักตรงนี้ แต่เมื่อกี้ หลังจากปักเสร็จแล้วผมก็เดินย้อนกลับมาได้ยินเสียงปลาตีเหยื่อปุ๊บปังปุ๊บปังนี่เดี๋ยวเราลงไปดูกันเนาะว่า วันนี้ปลาอะไร ติดนะมั่ง โอเคขอเวลาเตรียมตัวแป๊บเดียวครับ ว้า เลย แดดโคตรร้อนเลยแดดเปรี้ยงๆได้ยินไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมเออนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมครับ ปลาอะไรเนี่ย โอ้ปลานิลหรือเปล่า โอ้ยปลาสะเด็ดครับสะเด็ดหลวงด้วย โอเคเดี๋ยวผมปิดกล้องแป๊บนะผมเก็บปลาก่อน ไปเรื่อยครับ จากที่เก็บปลาแล้วเนาะ คันที่สองโอ้ยเก็บกิ๊บเลย แต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอยู่นะ ได้ยินเหมือนเสียงปลาที่เหยื่อ มันเงียบไปแล้ว สงสัยมันหลุด นี่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เงียบ เหยื่อหมดเกลี้ยงเลย จะต้องย้อนกลับมา ติดเหยื่ออีก อันนี้ก็เงียบ ก็เงียบ เมื่อกี้ได้ยินเสียงตรงไหนวะ โอ้ยร้อนด้วย เดี๋ยวลองไปต่อกัน เดี๋ยวค่อยเกาะเหยื่อกลับมาเนาะ เงียบมาเลย อันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็เงียบ เงียบ เงียบกิ๊บ เหยื่อหมดเกลี้ยง <laughs> แป๊บเดียวเองนะเนี่ย ยังไม่ถึงห้านาทีเลย อะไรมันจะกินไวขนาดนี้วะ เงียบเลย ไม่มีคันไหนมีปฏิกิริยาเลย โอเค ก็จะสุดละ ผมเอามาแค่ยี่สิบคันเนาะ มันเหลือมานิดเดียว โอ้แล้วเมื่อกี้มันดังจากตรงไหนวะ ตรงนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย หมดแล้วล่ะเมื่อกี้ที่ผมเจอตัวอะไรไม่รู้เมื่อกี้ตรงนี้ ก็เลยไม่กล้าไปต่อเนาะโอเค เดี๋ยวถ้ามีช็อตอะไรเด็ดผมจะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะ สรุปแล้วก็คือ ไม่คุ้มเลยครับวันนี้ <laughs> กับการลงทุน คือไม่ได้ลงทุนอะไรนี่เนาะ ลงแรงอย่างเดียว ได้ปลาสะเด็ดมาตัวเดียว วันนี้ก็บ่ายสามโมงแล้ว เดี๋ยวผมก็กลับเข้าหมู่บ้านแล้วล่ะ หรือใส่เบ็ดตอนกลางวันเนี่ยมันก็จะได้เฉพาะปลาเล็กๆปลาน้อยอะนะ ปลาสะเด็ดอะไรเงี้ยก็ได้ปลาสะเด็ดมาตัวเดียวเอง เอาไปรวมเมื่อคืนแล้วกัน เนาะ ก็ถือว่ามา ยามทุ่งด้วยครับ ไม่เสียหายมาดูน้ำดูท่า ดูกันนาอะไรเงี้ยนะ เมื่อกี้พี่ชายผมก็ผ่านมาสงสัยไปทุ่งกอนแลโน่นเหรอทุ่งกอนแลอยู่นู่น ทุ่งของแกนะ เมื่อกี้มีตัวบ้วนผมคิดว่าเป็นบ้วนนะ มันอยู่ใน ในนานี่แหละมันวิ่งไปวิ่งมาใหญ่เลยมันกับหมาเลย หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าไอ้บ้วนมันคืออะไรวะ บ้วนเชี่ยอะไร บ้วนก็คือ ตัวนาคนะครับพี่น้อง มันเป็นนาคแม่น้ำนะ มันจะขึ้นมากับน้ำนี่แหละมาหากินปูกินปลาอะไรเงี้ยอยู่ในทุ่งนาเวลามันวิ่งทีนะ โอ้โหเหมือนหมาเลย วิ่งลัด ป่าข้าวนี่นะ ลาบเป็น หน้ากองเลยล่ะครับ บางทีเราไปใส่เบ็ดตอนคืนน่ะ เอาตกใจใหญ่เลยนึกว่าผีหลอก แต่จริงแล้วไม่ใช่แล้วครับมันเป็นไอตัวบ้วนตัวนาคนี่แหละ โอเคครับผมต้องส่งเพื่อนๆ กับ คลิปนี้ไปพร้อมกับบรรยากาศทุ่งบนของผมเนี่ยเนาะ เดี๋ยวผมจะกลับเข้าหมู่บ้านละ ไม่ไหวละร้อนเป็ดก็ทิ้งไว้นี่แหละ เดี๋ยวถ้าจะได้ออกหมายไหนก็ค่อยมาเก็บเอาแค่ยี่สิบหลังเอง โอเคขอบคุณมากมายครับสำหรับการติดตามรับชมเนาะแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย